อากาศปีนี้40องศาแม้ว่าคุณจะคุกเข่าขอร้องฉันฉันจะไม่เป่าพัดลมไฟฟ้าอีกต่อไปนี่คือสิ่งประดิษฐ์เครื่องทําความเย็นที่ผลิตโดยโรงงานของเราเป่าเย็นออกมาใน3วินาทีอุณหภูมิต่ําสุดอาจต่ําถึง12องศาหนึ่งเครื่องสามารถครอบคลุม500ตารางเมตรเมื่อหมุนแล้วจะมีค่าใช้จ่ายเพียงหนึ่งกิโลวัตต์ชั่วโมงเท่านั้นในเวลาหนึ่งคืนสามารถวางไว้ในห้องครัวห้องนั่งเล่นหรือห้องนอนหากคุณต้องการมันด้วยคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อมันอากาศร้อนแบบนี้ แอร์แพงกินไฟจะซื้อให้ภรรยาด้วยแอร์เคลื่อนที่ตัวนี้เปิดได้ทั้งวันไม่รู้สึกเสียใจสวัสดีเพื่อนๆที่คลิกวิดีโอสิ่งที่ฉันจะแสดงให้คุณดูตอนนี้คือรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวโดวยโรงงานของเราเครื่องปรับอากาศแบบเคลื่อนที่ไม่จําเป็นต้องใช้คอมเพรสเซอร์กลางแจง้งแขวนไว้บนผนังเมื่อคุณกลับบ้านเสียบลักแล้วใช้งานไม่ต้องหาคนติดตั้งใช้งานง่ายๆมากสมาร์ทเต็มรูปแบบหน้าจอสัมผัสสามารถปรับได้สูงสุด35องศาสามารถปรับต่ำสุดได้12องศา เอาตามที่คุณต้องการเปิดทิ้งไว้ระหว่างวันในห้องนั่งเล่นวางไว้ในห้องนอนตอนกลางคืนวางไว้ในห้องน้ําเวลาอาบน้ําในขณะที่ผู้ผลิตกําลังจัดงานอยู่ตอนนี้ต้องซื้อแน่นเครื่องปรับอากาศเคลื่อนที่ขนาดเล็กนี้ราคาถูกกว่าค่าอาหารปกติคุณสามารถนําเครื่องปรับอากาศเคลื่อนที่รุ่นใหม่ปี2024นี้กลับบ้านได้ราคาไม่แพงจริงๆเพียงคลิกด้านล่างตอนนี้คุณสามารถสั่งซื้อผ่าลิง์นี่คือสิ่งที่ต้องซื้อฉันบอกคุณแล้วอย่าคิดเรื่องนี้และซื้อเลยรวดเร็วทันใจ เพราะวันนี้เราอุดหนุนให้ทุกคนแล้วราคาวันนี้เหมาะมากจริงๆถ้าคิดว่าจะซื้อมันดีถ้าสนใจคลิกเก่งด้านล่างเพื่อซื้อมัน